สวัสดีค่ะ แม่พามาดูแม่ทองมาอ้อนแม่นะคะ ไหนลูก หืม อืม นอนที่โอ่งสบายใจเลยใช่ไหม นอนที่โอ่งสบายใจเลยใช่ไหมลูก อืม ต้องมานั่งอ้อนแม่ใช่ไหม เรียกหาแม่ใช่ไหมลูก ทองมาอยู่คนเดียว ทั้งวันทองมาเหงาใช่ไหมลูก ฮะ ทองมาเหงาใช่ไหม แล้วต้องเรียกหาแม่แม่มาอยู่เป็นเพื่อนใช่ไหม ฮะ สบายใจแล้วค่ะ แม่มาอยู่เป็นเพื่อน สบายใจนอนกระดิกหางแล้ว ทั้งวันทั้งคืนเลยอยู่คนเดียวเลย อยากอ้อนแม่ลูก แม่เห็นเขาก็สงสารเหมือนกันนะคะ บาง ก็อยากจะเอากลุ่มพวกนั้นเข้ามาเล่นกับเขาอยู่เหมือนกัน แต่ว่า กลัวเขาจะหวงลูก ก็เลยยัง ยังไม่ ยังไม่กล้าเอามาค่ะ เดี๋ยวรอให้ลูกเขาโตกว่านี้สักหน่อยวาย วายวายวาย ก็เลยกะว่าเดี๋ยวรอให้ลูกเขาโตกว่านี้สักหน่อย แล้วจะเอาพวก น้องๆพี่ๆมา มาเล่นด้วย ทำไมลูก หืม นั่งบนโอ่งมันไม่สบายเหมือนที่นั่งตักแม่ใช่ไหม เนี่ยค่ะ ชอบมานั่งตักแม่ ฮะลูก นั่งบนโอ่งมันไม่อบอุ่นเหมือนมานั่งตักแม่ใช่ไหม นั่งตักแม่มันอบอุ่นกว่าใช่ไหมลูก อืม เนี่ยค่ะ ต้องมานั่ง นั่งคุยกับเขา มานั่งคุยกับเขา มานั่งลูบหัวลูบคางให้เขาค่ะ มองแม่ทำไมลูก หืม มองแม่ทำไม น้องน่ารักค่ะ น้องอ้อน น้องขี้อ้อน แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่โวยวาย แม่ก็ยังพูดได้อยู่ทุกวันว่าน้องน่ารัก เพราะว่าน้องน่ารักจริงๆค่ะ เลี้ยงไม่กี่วันเริ่มหลงรักน้องแล้วค่ะ แต่แม่ก็รักลูกๆทุกคนนะคะ แม่ก็จะให้ความรักกับลูกๆทุกคนค่ะ กลุ่มข้างในก็เหมือนกัน แม่ก็จะพยายามอุ้มเขากอดเขาทุกวัน อุ้มทุกตัวด้วยนะคะ ทีนี้ทองแม่ทองมาเขาอาจจะ ก็จะมานั่งเขา อยู่กับเขาเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาจะอยู่คนเดียวจะเหงา ดูท่าสบายใจค่ะ ท่าสบายใจของเขา นอนสบายอารมณ์กระดิกหาง สบายอารมณ์มากมายเลย ส่วนเด็กน้อยยังไม่ตื่นค่ะ เด็กน้อยแม่เปิดกรงไว้ให้รับ อากาศดีๆ หลับปุ๋ยกันเลยค่ะ